คลิปที่แล้วเราถักก้นกระเป๋าทรงรีกับทรงสี่เหลี่ยมไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะทำก้นกระเป๋าทรงกลมนะคะ อย่าเรียกว่าทรงกลมเลย เรียกว่าทรงเจ็ดเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเราขึ้น ถ้าเราขึ้นต้นเจ็ดเหลี่ยม 7x แบบนี้เราก็จะได้กระเป๋าเป็นเจ็ดเหลี่ยม ก้นกระเป๋าเป็นเจ็ดเหลี่ยมนะ ถ้า 8x ก็จะได้แปดเหลี่ยม วิธีเลือกว่าเราจะขึ้นต้น 7x ดีหรือ 8x ดีก็คือเราต้องดูน้ำหนักมือเรานั่นแหละทุกคน ถ้าเราถัก 7x ไปสักพักแล้ว ก้นกระเป๋าอ่ะมันงอเข้า มันโค้งเข้าแบบนี้ ก็คือน้ำหนักมือเราต้องใช้ 8x ทุกคน เราต้องดูน้ำหนักมือของเราเองอะ เราก็ขึ้น x ในวงกลมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 การดูแบบนี้ดูทั้งหมวกก็ดูได้เหมือนกันนะคะ หมวกก็เหมือนกัน ถ้าเราถักหมวก ถักไปถักมาแล้วหมวกมันงอ มันโค้งเข้าโค้งเข้าเรื่อยๆ ถ้าโค้งเข้านิดเดียว โค้งค่อยๆโค้งเข้านิดเดียวนี่ปกตินะ เพราะว่าลาย 7x เนี่ยมันจะโค้งเหมือนรูปหัวเราอะทุกคน เหมือนหัวคนน่ะ มันจะโค้งๆเหมือนหัวคน แต่ถ้าเราถักขึ้น 8x นะมันจะแบนๆ มันจะเป็นแผ่นแบนๆนะคะ เราก็แทงที่ x แรก ถ้าจบในแถวก็ดึงรอหอ ถ้าไม่จบในแถวก็ขึ้นแถวต่อไปเลยแบบนี้นะคะ ขึ้นปีนเกลียวไปเลยวนแบบนี้ เนี่ยวิธีวน พอวนมาปั๊บตรงนี้ก็จะเป็น x ที่1ของแถวที่2แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ขึ้นครบไหมเนี่ย เดี๋ยวนับก่อน ขึ้นเกินไปหลักหนึ่งทุกคนมัวแต่โม้ นี่ 7x แล้วคราวนี้ก็แทงนี่ แทงแบบนี้เสร็จแล้วก็ดึงลอดมา ตรงนี้ก็จะเป็น x ที่1ของแถวที่2เนี่ย x ที่1ของแถวที่2เดี๋ยวผิดกฎกันไกล แล้วเราก็แถวที่2เราก็จะทำ v ไป 7v 7v ก็คือ v ก็คือลง x 2 ครั้งบนหลักเดียวกันใช่ไหม เมื่อกี้นี้ตอนที่ขึ้นเนี่ยแถวหลักแรกเนี่ยเราก็ลงไปแล้ว1หลัก ก็ลงที่เดิมนั่นแหละอีกหลักหนึ่งมันก็จะเป็นตัว v แบบนี้นะคะ ก็ทำ v ไปทั้งหมด 7v เลย ลงไปหลักละ2ครั้ง 2 ครั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบค่ะ อันนี้จะถักเหมือนหมวกเลยนะง่ายๆ เวลาขึ้นต้นหมวกก็ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เหมือนกันเลย ครบรอบแล้วนะคะ พอแถวที่3เราก็ทำ 1x 1v 1x เราก็ลงหลักแรกตรงนี้ ตรงที่เราทำ ตรงที่เราพาดไหมไว้นั่นแหละ แล้วก็ 1v 1x แล้วก็ 1v มันก็จะกลับไปตอนที่ป้าอธิบาย ตอนกระเป๋าทรงรีจำได้ไหมว่า v มันก็จะมาตรงกับ v ตรงกับ x ที่2ของ v แถวที่แล้ว เห็นไหม เหมือนกันเลย แล้วมันก็จะตรงกันขึ้นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำให้ก้นกระเป๋าเนี่ยที่เราบอกว่าทรงกลมจริงๆมันเป็น ทรงเจ็ดเหลี่ยม <laughs> เจ็ดเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยม เวลาป้าถักป้าก็จะลบเหลี่ยม ลบเหลี่ยมยังไงก็เหมือนเดิม ก็คือย้าย v ย้ายไม่ให้มันตรงกัน เราก็พาดไหมไว้แบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ถักไป แล้วเราก็ย้าย v ไป แล้วเราก็นับ v แต่ละแถวให้มันได้7ตัว แถวละ 7v 7v แต่ว่าไม่ให้ v ตรงกัน นั่นแหละ เราจะได้ก้นกระเป๋าทรงกลมจริงๆ กลมที่มนมนนะ ไม่ได้กลมที่เป็นเหลี่ยม แต่ว่าการถักแบบนี้ ดูแพทเทิร์นแบบนี้ มันจะเหมาะสำหรับมือใหม่ไง มือใหม่เขาจะไม่หลง ถ้าไปทำลบเหลี่ยมมันจะหลง นี่ ครบรอบแล้วนะคะ ทรงกลมน่ะง่ายทุกคน ทรงแบบนี้ง่าย พอแถวต่อไปใช่ไหมเนี่ยจบแล้วนะ พอแถวต่อไปเราแทบไม่ต้องดูแล้วอ่ะ ไม่ต้องดูแพทเทิร์นแล้ว เพราะว่าพอเราถักมาใช่ไหม มันก็จะมาเจอ V มาเจอ V ปั๊บเราก็ถัก V ไว้ x ที่2 แบบนี้เลย แล้วเราก็ถักไปเรื่อยๆ ได้ V แล้วเราก็ถักไป แต่ถ้าเพิ่ม x มันก็คือ 2x นั่นแหละ 2x 1v แล้วแถวต่อไปมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 3x 1v 4x 1v แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วขนาดของ ตัว วงกลมของเราเนี่ย มันก็จะขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยนะคะ ดูสิ นี่คือถักมาแป๊บเดียวนะคะ จะเริ่มเห็นมุมแล้วเห็นไหม พอ V เริ่มตรงกันแค่3แถวนะ มันจะเริ่มเห็นมุมแล้วนี่แหละ เราก็ถักไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจมันมุมก็มุม <laughs> ถ้าเป็นมือใหม่ก็ต้องยอมให้มันเป็นมุมเนาะ เพราะว่ามันจำง่าย เนี่ยเราก็ถักไปเรื่อยๆ พอเจอตัว V ใช่ไหม เราก็ x ไว้ x ที่2ของ v แถวที่แล้ว นี่ แล้วก็ เราก็สามารถถักก้นกระเป๋า ได้แบบว่าตามความกว้างที่เราต้องการเลย แต่ละคนชอบไม่เท่ากันนะ มันจะกว้างเท่าไหร่ก็ได้ คือมันจะค่อยๆกว้างออกไปเรื่อยๆ แล้วใครที่ถักไปแล้วนะ มันแบนๆแบบนี้นะคะ งานอ่ะจะแบนแบนออกไปเรื่อยๆแบบนี้คือใช้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันงอมันหุบเข้าแบบนี้นะคะ มันหุบเข้าแบบนี้แสดงว่าน้ำหนักมือเราแน่น เราต้องเพิ่มเราต้องจัดการใหม่จากขึ้น 7x เนี่ยเป็น 8x ตรง ตอนขึ้นต้น แต่ว่าถ้าขี้เกียจไม่อยากลื้อนะ เราก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้เป็น 8 เป็น 8V อ่ะ จาก 7V เป็น 8V เพิ่มหลักเข้าไปหลักหนึ่งนะคะ มันจะได้ไม่งอไม่งุ้มเข้า ป้าถึงบอกว่ามันต้องถักบ่อยๆอ่ะ แล้วมันจะดูออก เนี่ย เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความกว้าง อันนี้ก็เป็นคลิปก้นกระเป๋า ทรงกลมที่เป็นเหลี่ยม <laughs> 7เหลี่ยมหรือ8เหลี่ยมแล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วทีนี้พอเราได้ความกว้างที่เราต้องการแล้วใช่ไหม เราก็ทำเหมือนทรงรีเลยนะคะ ก็คือ แถวต่อไปเราก็ถัก เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง แล้วก้นมันก็จะหักขึ้นเหมือนกันเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ใครที่แบบว่าอยากถักกระเป๋าใช่ไหม ก็ต้องเริ่มต้นจากก้นกระเป๋าก่อนนะคะ ไปถักก้นกระเป๋ามาก่อนแล้วค่อยมาขึ้นลาย วิธีขึ้นลายก็เหมือนเดิมนะคะ ก็นับหลักไป อันนี้ง่ายเลยค่ะ ถ้าหลักไม่พอดีนะ สามารถวนไปแล้วก็เพิ่มได้เลย ไม่ต้องกลัวมันเสียทรง เพราะว่ามันเป็นกลมอยู่แล้วไง แต่พวกเนี้ยถ้าเพิ่มมั่วมันจะเสียทรงได้ มันจะเบี้ยว แต่อันเนี้ยจะไม่เบี้ยวนะคะ ถ้าทรงกลมมันจะไม่เบี้ยว สมมุติว่าเราถัก เรานับมาทั้งหมดได้ 48 หลักแล้ว แต่ว่าเราต้องการ 50 หลักใช่ไหม เราก็วนไปอีก วนมาถึงตรงนี้เพิ่ม V ไว้อีก 1 V ก็จะได้เพิ่มมา 1 หลัก วนมาอีก เพิ่มตรงนี้ไว้อีก 1 V ก็จะได้มาอีก 2 หลัก ก็ครบแล้ว จาก 48 เมื่อกี้เราต้องการ 50 หลัก เพิ่มอีก 2 หลักก็ได้ครบเลยนะคะ อันนี้จะง่ายตอนที่นับหลักนะคะ ทรงกลม คนเขาเลยนิยมไง เขาก็จะนิยมถักก้นกระเป๋าทรงกลม แต่ป้าไม่ค่อยชอบกระเป๋ามันป่อง <laughs> แต่ก็ชอบถ้าต้องไปใส่ของเยอะๆอ่ะทรงกลมมันจุ <laughs> เหมือนกระเป๋าทรง อะไรทรงถังของป้าไงใบหนึ่งอ่ะ คิดว่าจะเอาไว้ใช้เองก็ไปอีกแล้วทุกคนไปแล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้อีกเหมือนเดิม ลองไปถักกันดูนะคะ อันนี้ก็คือ มือใหม่ที่ถามว่าอยากถักกระเป๋านะ ก็เลยต้องมารื้อ มันหาวิดีโอไม่เจอไง ต้องมาอัดใหม่ให้นะคะ ก็จะเป็นวิธีถักก้นกระเป๋า3แบบ อันดับแรกก็ไปหัดถักก้นกระเป๋ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาขึ้นลายนะ